สวัสดีครับ ก็สำหรับชาวสปคมนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เริ่มหกสิบหก ตามปีงบประมาณเนาะ ก็ทิศทางการดำเนินงานของปีนี้นี่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสปคมไปในหลายส่วนนะครับสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ก็สงบลงแล้วเนาะ ผมอยากจะ ขอกล่าวถึงนโยบายการดำเนินการของปีนี้สักเล็กน้อยเนาะ ก็ปีนี้คงจะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆภายในสปคมค่อนข้างเยอะนะครับแต่ยังคงยึดหลัก ตามตัวย่อของเรานะครับสปคมเหมือนเดิมนะครับสก็มาจากสังคมที่ดีนะครับก็การทำงานเนี่ยถ้าบุคลากรดีสังคมดีมีความสุขเนี่ยการทำงานก็จะราบรื่นนะครับพอประเทศชาติและประชาชนต้องมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องเป็นประโยชน์กับประเทศชาติประชาชน ขอให้พวกเราช่วยกัน ดำเนินการแล้วก็ร่วมแบบร่วมมือร่วมใจกันทำนะครับ คอการป้องกันควบคุมโรคนะครับในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากมันมีโรคใหม่ๆเข้ามาค่อนข้างเยอะนะสุดท้ายสปคมจะถูกปรับให้เป็นกองควบคุมโรคอุบัติใหม่ ครับ ก็ตรงนี้เราก็ต้องมีความเป็นมืออาชีพแล้วก็ใช้นวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีมามีส่วนในการป้องกันควบคุมโรค สุดท้ายก็คือตัวมอมานะครับก็อยากให้เมืองของเราหรือเมืองกรุงเทพหรือทุกเมืองที่อยู่ในทุกจังหวัดนะครับ มีความร่วมมือที่ดี มีระบบบริการสาธารณสุขที่ดีมีการป้องกันควบคุมโรคที่ดีโดยอาศัยกำลังของพหุภาคีหน่วยงาน อื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ทิศทางการดำเนินงานของสปคมในปี สองห้า หกหก และในปีถัดไปก็คงจะยึดตามแนวนี้ ส่วนเรื่องของ โรคหรือส่วนเรื่องของรายละเอียดนั้นก็คงแปรเปลี่ยนไปตามบริบทของในแต่ละปีครับก็ขอฝากชาวสปคมนะครับให้ร่วมมือร่วมใจกันทำงาน ตามที่เรามีความมุ่งมั่นด้วยชื่อของสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขต ขอบคุณครับ